สบายดีเพื่อนๆทุกคน ปีใหม่หรือว่าสงกรานต์ปีนี้แม่นพันก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนจงมีสุขภาพเข้มแข็ง มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เงินไหลนองทองไหลมา เงินไหลนองทองไหลมา ประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองนั้นปรารถนาหรือว่าตั้งเป้าหมายไว้ และแม่นพันก็มีภาพบรรยากาศแห่กองอีตุ้ม แม่นพันก็ได้เตรียมพาข้าวทุกคน มีแกงหน่อไม้ ต้มไข่ ลาบไก่ แล้วก็ต้มปลา มีแจ่วทุกคน และมีน้ำนำทุกคน มีน้ำ น้ำอบน้ำหอมข้าว เพื่อต้อนรับขบวนแห่กองอีตุ้มทุกคน อันนี้เป็นประเพณีของบ้านแม่นพัน บ่ฮู้ว่าถิ่นอื่นมีคือกันบ่ แน่ กองอีตุ้มมาฮอดแล้ว เสื้อแดงๆนี่ก็คือกวานจ้ำทุกคน หลังจากเพิ่นมาฮอดแล้ว เพิ่นก็จ้ำอาหารทุกคน จ้ำอาหารที่อยู่ในถ้วยนี่ละ และก็มีย่ามทุกคน ย่ามแดง ย่ามแดงก็คือแบบว่าให้เฮานั่นป้อนเงินลงไป แล้วก็มีขันโมทุกคน เฮาก็จะเอาเงินนั่นป้อนลงในขันโมนี่แหละทุกคน อันนี้คือประเพณีของบ้านแม่นพันเลยทุกคน นี่กำลังเอาเงินป้อนลงไปในย่ามแดง แล้วก็ขันโมทุกคน อาหารที่อยู่ในพาข้าวนี่ก็ต้องเป็นกวานจ้ำ จ้ำแล้ว แล้วก็สามารถที่จะกินได้ทุกคน ใผอยากก็สามารถมากินได้ และพิธีแห่กองอีตุ้มนี่ก็มีมาแต่ดนนานแล้วทุกคน แต่พ่อแต่แม่แต่รุ่นปู่รุ่นย่าพู้นละ เพิ่นว่าเป็นพิธีล้างบ้านทุกคน ล้างบ้าน หรือว่าล้างสิ่งบ่ดับบ่ดีออกจากบ้านว่าซั่นทุกคน อันนี้เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่เหิงนาน
เอ้ย แม่โลด
เออ บ่แล้ว อันว่าฟังเบิ่งช้ามาว่ะ ขอบใจ ขอบใจอีหละ
โดย โดย
เป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮง
เออ ก็อีตุ้ม